ต้องขอบคุณท่านรุ่ยอ๋อง หากไม่ได้ท่านรุ่ยอ๋องลงมือ กระหม่อมก็ไม่ทราบว่าจะตามหาเซียวเอ๋อเจอเมื่อไหร่ ท่านเสนาบดีซู เกรงใจไปแล้ว ในเมื่อท่านเสนาบดีซู ยกคุณหนูรองให้ข้า ข้าก็ต้องดูแลความปลอดภัยของนาง หากท่านเสนาบดีซูไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ข้าขอตัวกลับก่อน การเดินทางแสนยากลำบากในครั้งนี้ ข้าก็ต้องกลับไปพักผ่อนสักหน่อย ท่านรุ่ยอ๋องกระหม่อม เสนาบดีซู มีอะไรหรือ ไม่มีพะยะค่ะ กระหม่อมจะส่งท่านรุ่ยอ๋อง ไม่ต้องส่งหรอก เสนาบดีซูกังวลใจมาหลายวันแล้ว ไปพักผ่อนเถอะ นายท่าน เซียวเอ๋อเป็นอะไร คุณหนูบอกว่ากลับมา ถูกหัวเราะเยาะก็ยังดีกว่าตายอยู่นอกจวน ข้าน้อยคิดว่าตอนที่คุณหนูอยู่นอกจวนต้องลำบากไม่น้อยเลยเจ้าค่ะ ถ้ารุ่ยอ๋องพบตัวเซียวเอ๋อนางก็หิวจนไร้เรี่ยวแรง ไม่ลำบากก็เกินไปแล้ว อ้างตามเหตุผลเซียวเอ๋อไม่อาจเป็นอนุภรรยาของท่านรุ่ยอ๋องได้ แต่ท่าทีของท่านรุ่ยอ๋องเห็นได้ชัดเลยว่าต้องการเซียวเอ๋อข้าจะทำยังไงดี ท่านเสนาบดี อย่าคิดมากเลยขอรับ หลวงพ่อฮุยกวางก็บอกแล้วว่าคุณหนูรองกับท่านรุ่ยอ๋องเป็นคู่สวรรค์กำเนิด สวรรค์กำเนิดอะไรกันล่ะ หากเป็นสวรรค์กำเนิดจริงๆแล้วก็เซียวเอ๋อจะต้องลำบากลำบนเช่นนี้หรือ นายท่าน เพิ่งจะกลับมารอยสีแดงก็เล็กลงแล้ว ของแบบนี้สามารถขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วยเหรอ คุณหนู รอยสีแดงที่มือของคุณหนูก็เล็กลงแล้วเจ้าค่ะ แปลกจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้าคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหิวจึงขึ้นมาละมั้ง คุณหนูท่านอ้วนขึ้นแล้วนะเจ้าคะ ต้องโทษเฟินเหลินหลาน เขาจงใจแน่ๆ คุณหนูข้าน้อยว่าท่านรุ่ยอ๋องก็ไม่เลวนะเจ้าคะ เมื่อครู่เขาก็ช่วยคุณหนูพูด เป็นไปได้หรือไม่ว่า วันก่อนที่เรื่องที่คุณหนูเห็นบนภูเขาจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด ซิวซิวทำไมเจ้าถึงคิดแบบนี้ล่ะ ต้องเป็นเพราะข้าหนีไปครั้งแล้วครั้งเล่าจึงทำให้เขาเสียหน้า เขาจึงจงใจขุนข้าให้อ้วนและสร้างภาพให้เป็นคนดีต่อหน้าท่านพ่อ ท่านแบบนี้แล้ว ท่านพ่อก็จะไม่ปฏิเสธการแต่งงาน เขาก็จะพาข้าไปเป็นอนุภรรยาของเขา และเปลี่ยนวิธีทรมานข้า เขาอาจขังข้าไว้ในห้องเก็บฟืนและใช้แส้หนังฟาดข้า เขาอาจให้ข้านั่งอยู่ใต้โต๊ะดมกลิ่นอาหารของเขาและปล่อยให้ข้าดมเท้าของพวกเขา เขาอาจปล่อยให้ฉันอดอาหารจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก จากนั้นก็ส่งข้ากลับบ้านสิบวันให้ข้ากินอย่างบ้าคลั่งเพื่อสร้างภาพว่าให้ข้าอ้วนอย่างมีความสุข น่าสงสาร ข้ายังไม่พ้นวัยสาวเลย อีกครึ่งชีวิตก็มาถูกทำลายแบบนี้ คุณหนู ช่างน่าเวทนาจริงๆเจ้าค่ะ หงซิ่ว เจ้าอย่าให้ความไร้เดียงสาของเจ้าทำให้ข้าเจ้าตาบอด ถูกความชั่วของเขาบดบัง ข้าไม่รู้ว่าจะพึ่งใครอีกแล้ว คุณหนูวางใจเถิดเจ้าค่ะ ข้าน้อยจะช่วยคุณหนูเอง เสี่ยวซิวซิว คุณหนู ผู้หญิงคนนี้นับวันยิ่งน่าสนใจจริงๆ เซียวเอ๋อ ท่านพ่อพูดเลยเจ้าค่ะ เซียวเอ๋อเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากับลุยอ๋อง ท่านพ่อพูดมาเลยเจ้าค่ะ เจ้าวางใจได้หากเจ้าไม่อยากเป็นอนุภรรยาของท่านลุยอ๋อง พ่อก็จะไม่บังคับเจ้า แต่ท่านลุยอ๋องเพิ่งช่วยเจ้ากลับมา พ่อไม่สะดวกใจเอ่ยถึงเรื่องนี้ รออีกสักสองสามวัน พ่อจะคุยกับท่านลุยอ๋องให้ ท่านพ่อ เป็นเพราะลูกเอาแต่ใจ ขอบคุณท่านพ่อ ขอบคุณท่านที่ ขอบคุณท่านพ่อเจ้าค่ะ พอแล้ว ไม่ต้องลองแล้ว ขอเพียงเจ้าไม่หนีไปข้างนอกอีกก็พอแล้วล่ะ ลูกจะไม่หนีไปแล้ว ลูกจะกตัญญูต่อท่านพ่อช่วยชีวิตเจ้าค่ะ ข้ารู้ว่าท่านพ่อต้องรักข้าอย่างสุดหัวใจและอยู่แล้ว เจ้าค่ะ นายท่านดีกับคุณหนูที่สุดเลย แค่คิดว่าตัวเองได้บอกลาไอ้โรคจิตเฟินหลินหลานแล้วข้าก็ ใครคือโรคจิตหรือเจ้าคะ ก็ต้องเฟินหลิง คุณหนู นั่นท่านลุยอ๋องเจ้าค่ะ เมื่อครู่คุณหนูลองพูดว่าเฟินหลินอะไรหรือข้าได้ยินไม่ชัด ท่านลุยอ๋องบังเอิญจริงๆ คุณหนูลองยังไม่ตอบคำถามข้าเลยนะ ท่านพ่อบอกว่าการกระโดดข้ามกำแพงไม่ใช่การกระทำของสุภาพบุรุษ ท่านพ่อยังบอกอีกว่าผู้หญิงอย่างข้าสามารถคุยกับสุภาพผู้กับสุภาพบุรุษได้เท่านั้น หงซิ่วรีบไปเร็ว ฮะ เจ้า เจ้าเข้ามาได้ยังไง คุณหนูไม่เป็นอะไรนะเจ้าคะ ข้าก็เดินเข้ามาน่ะสิ ท่านลุยอ๋อง คุณหนูของหม่อมฉันยังไม่อยากออกเรือน นี่มันก็ดึกดึกดื่นดื่นแล้ว มืดค่ำเช่นนี้ชายหนุ่มหญิงสาวอยู่ด้วยกัน เกรงว่าจะเสื่อมเสียเกียรติได้นะเพคะ หลีกไป การหนีคือสุดยอดกลยุทธ์ หากข้าได้ยินไม่ผิดแล้วก็เมื่อครู่คุณหนูรองว่าข้าเป็นโรคจิต และยังว่าข้าเป็นคนต่ำทรามด้วยสินะ นี่ คุณหนูรองเป็นวัวสันหลังหวะเหรอ คนที่ขโมยไม่ใช่ข้า หากเจ้ายังไม่ออกไปแล้วก็ข้าจะตะโกนให้คนมา ให้คนได้เห็นว่ารุ่ยอ๋องเป็นโจรขโมยดอกไม้ โจรขโมยดอกไม้หรือ จะว่าหากพวกเขาเข้ามาเห็นฉากนี้ คืนนี้ข้าจะขโมยเจ้าไปได้หรือไม่ เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ ข้าไม่ได้คิดจะทำอะไร หากไม่มีธุระแล้วเช่นนั้นก็ลาก่อน ข้าจะกลับไปนอนแล้ว คุณหนูรองเจ้าจะไปไหน เสนาบดีซูเป็นคนดีแยกแยะชั่วดีได้ เขาไม่ได้สอนเจ้าหรือว่าบุญคุณต้องทดแทน ไม่ใช่คำวิจารณ์คนอื่นลับหลัง บุญคุณต้องทดแทนอะไรกัน ข้าจะไม่เห็นได้ว่ารุ่ยอ๋องมีบุญคุณอะไรกับข้า พาคุณหนูรองกลับมาที่จวนเสนาบดียังไม่เป็นบุญคุณอีกหรือ ข้าไม่ได้บอกนี่ว่าข้าอยากกลับมา เจ้าดึงดันพาข้ากลับมาเอง งั้นหรือ แต่ข้ารู้สึกว่าการตัดสินใจหนีของเจ้าไม่ดึงดันเหมือนกับครั้งก่อนนะ หลังจากที่ข้าพบคุณหนูรอง คุณหนูรองก็เพิ่งจะหนีแค่ครั้งเดียว ก็เจ้านำคนมาเป็นศิษย์คนล้อมข้ากับหงซิ่งไว้ เจ้าจะให้ข้าหนีไปยังไงล่ะ ในเมื่อคุณหนูรองไม่อยากกลับมา ฉะนั้นก็เอาอย่างนี้ วันนี้ข้าจะเป็นคนดี คืนนี้ให้ข้าพาคุณหนูรองหนีดีหรือไม่ ขอบใจน้ำใจของท่านลุยอ๋อง แต่ข้าไม่จำเป็นต้องหนีแล้ว ท่านพ่อรับปากข้าแล้ว ว่าอีกสองสามวันจะไปปฏิเสธงานแต่งของลุยอ๋อง ลาก่อนนะ ผู้ชายหลอกลวง ปฏิเสธการแต่งงานหรือ น้องพี่ คิดจะมาไหมไหนอีกแล้วเนี่ย เสี่ยเอ๋อยินดีกับเจ้าด้วยนะ นี่พี่แถวนี้ก็มีแค่พี่กับข้าไม่จำเป็นต้องเสแสร้งด้วยหรอก พี่ไม่ต้องมาตีหน้าหลอกให้คนอื่นตกใจเล่นนะ ข้ากลัวว่าหากดูเยอะเกินไปคืนนี้จะฝันร้าย เจ้าคิดว่าที่หนีออกจากบ้านไปแสร้งทำเป็นลำบากแล้วท่านพ่อจะรักและเปลี่ยนสภาพเป็นอยู่หรือไง ก็ยังได้ผลนะ เมื่อคืนท่านพ่อก็บอกแล้วว่าจะยกเลิกการแต่งงานของข้ากับท่านลุยอ๋อง นั่นมันก็เรื่องของเมื่อคืน ฝ่าบาททรงได้ยินว่าเจ้ากับรุ่ยอ๋องเป็นคู่ตุนาหงันที่เจ้าอาวาสฮุ่ยกวางผูกดวงไว้ จึงทรงเขียนคำคู่ฟ้าประทานเสียคำนี้ด้วยพระองค์เอง วันนี้ก็ประทานให้ท่านพ่อตอนประชุมเช้า อะไรนะ ข้าจะไม่ปิดบังเจ้า เรื่องนี้สู่อ๋องเป็นคนทูลฝ่าบาทเอง นึกไม่ถึงใช่ไหมล่ะ เพื่อให้ได้แต่งงานกับข้า ชายที่เจ้ารัก ไม่เสียดายที่จะปักใจเจ้าในอ้อมกอดของรุ่ยอ๋อง สู่อ๋อง คุณชายจวินจู ทำไมถึงทำกับข้าเช่นนี้ โอ้โอ้ถึงกับร้องไห้เลยหรือเซียวเอ๋อ สู่อ๋องเป็นพี่เขยของเจ้าในอนาคตนะ อย่าคิดถึงพี่เขยในอนาคตของเจ้าสิ หากใครรู้เข้าแล้วก็เกรงว่าจะทำให้คนทั้งใต้หล้าพากันว่าเจ้าไร้ยางอาย คุณชายจวินจู โอ้โอ้ร้องไห้จริงๆด้วย ดูท่าว่าจะมีความรักฝังใจที่ยากจะลืมสินะ น่าเสียดายจริงๆ ในสายพระเนตรของอู่สอง สู่อ๋อง เจ้าก็เป็นแค่รองเท้าขาดๆ ไม่ได้สัดส่วนที่เขาเคยสวมใส่เท่านั้น คุณหนูใหญ่ท่านทำเกินไปแล้วนะเจ้าคะ ได้รับการอบรมสั่งสอนใครให้เจ้ามายอกย้อนข้า บังอาจยังไม่รีบคุกเข่ากราบไหว้คุณหนูใหญ่อีก ข้าน้อยไม่ได้ยอกย้อนคุณหนูใหญ่นะเจ้าคะ ข้าน้อยแค่พูดความจริง พูดความจริงงั้นหรือ ตู้เจียน หากยังไม่คุกเข่าก้มหัวให้คุณหนูใหญ่แล้วก็ ข้าจะนำเรื่องที่เจ้ายอกย้อนคุณหนูใหญ่ไปรายงานในท่านและฮูหยินทราบ ให้ฮูหยินขายเจ้าออกไปซะ ให้ตายสิ หงซิ่วถูกทุบตีจนจะกลายเป็นเนื้อหมูแล้ว เธอยังคิดถึงผู้ชายหลายใจนั่นอีกทำไม ข้าน้อยไม่ควรยอกย้อนคุณหนูใหญ่ ข้าน้อยสำนึกผิดแล้วเจ้าค่ะ ลูกอนุไม่ได้รับการสั่งสอนสอนสาวใช้ข้างกายก็เช่นกัน ต่างกันราวกับฟ้าดิน ยังไม่คุกเข่าอีก หมาเห่าใบตองแห้ง ทำให้แค่ทำได้แค่เห่าแต่ทำอะไรไม่ได้ ซูเซียว เจ้ากล้าตบคนของข้าหรือ คุณหนูใหญ่ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าน้อยนะเจ้าคะ ข้าจะบอกให้เจ้านะ ข้าไม่เพียงแต่กล้าตบคนของเจ้า หากเจ้ายังพูดอีก ข้าจะจัดการเจ้า เด็กๆ เรียกให้คนมาช่วยหรือ รีบเรียกมาเลย พี่ใหญ่ในใจท่านพ่อตอนนี้ พี่เป็นยังไง เจ้าคิดว่าท่านพ่อจะเชื่อข้าหรือเชื่อเจ้าล่ะ หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็พี่ใหญ่ถูกท่านพ่อลงโทษเพราะเยาะเย้ยข้า ตู้เจียนก็เคยถูกตีไปแล้วด้วย เจ้า เจ้าคิดว่าท่านพ่อจะฟังความข้างเดียวหรือไง เช่นนั้นเจ้าเรียกคนมาสิ แต่ข้าเชื่อว่าท่านแม่ต้องโมโหมากแน่ๆ เป็นถึงลูกสาวคนโตของภรรยา แต่ทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้นะ เสี่ยวหงหง คุณหนูของเจ้ามีชื่อเสียงด้านความซื่อใสบริสุทธิ์ ขี้ขลาดและไม่เป็นอันตรายต่อใครใช่ไหม เออ ใช่เจ้าค่ะ เอาเป็นว่าตามนี้แหละ พี่ใหญ่ภาพลักษณ์ที่ไร้เดียงสาและขี้ขลาดของข้าฝังรากลึกอยู่ในใจของผู้คน บังคับให้ข้าตีตู้เจียนได้ มันก็ต้องมีสาเหตุใช่ไหมล่ะ หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ฝ่าบาททรงเขียนหนังสือคู่ฟ้าประทานสี่คำนี้ด้วยพระองค์เองข้าก็ไม่รู้สินะ ว่าเจ้าแน่ใจหรือว่าจะเรียกท่านพ่อมา นางตัวดีน่าโมโหนัก จะเจ้าเจ้าจะทำอะไร ฮึที่แท้หมาดุก็ยังกลัวคนสินะ เจ้ามันคนไร้ประโยชน์ คุณหนู คุณหนูท่านเป็นอะไรน่ะเจ้าคะ ข้าปวดหัวมาก เหมือนมีเสียงตะโกนร้องอยู่ในหัวของข้า คุณหนูข้าน้อยว่าท่านยังคิดถึงซูอ๋องอยู่ แต่ซูอ๋องผลักไสท่านไปให้ลุยอ๋องเพื่อผลประโยชน์แล้ว ท่านอย่าคิดใช้สมอง อย่าคิดให้ปวดสมองเลยเจ้าค่ะ ซูอ๋อง ข้าอยากพบเขา ให้ข้าไปพบเขา คุณหนู คุณหนูจะไปไหนเจ้าคะ คุณหนู คุณชายจวินจู คุณชายจวินจู ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่มาซะแล้ว ทำไม ทำไมต้องผลักไสข้าไปอยู่กับลุยอ๋องด้วย เจ้าบอกความจริงใจกับข้าไม่เปลี่ยนแปลง ที่แต่งกับพี่ใหญ่เพราะความไม่สมัครใจแล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ผลักไสข้าไปหาลุยอ๋อง ก็ไม่สมัครใจใช่หรือไม่ ข้าไม่เคยผลักไสเจ้าให้ไปให้ใครไป แต่เป็นเพราะเจ้าไม่เต็มใจอยู่เคียงข้างข้า เจ้าบอกว่าข้าไม่เต็มใจอยู่เคียงข้างเจ้า แล้วเคียงข้างเจ้า แล้วข้างกายเจ้ามีที่สำหรับข้าหรือ ข้าคิดว่าวันนั้นที่พบกันในเมืองก็พิสูจน์ว่าเจ้ากับข้ามีวาสนาต่อกัน สวรรค์นำทางให้ข้าไปหาเจ้าแต่นึกไม่ถึงเลย สุดท้ายข้าก็หนีไม่พ้นกรง หนีไม่พ้นกรงที่ท่านพ่อวาดไว้ให้ และหนีไม่พ้นกรงที่เจ้าเตรียมเอาไว้ให้ข้า ข้าน่าจะเดาได้ตั้งนานแล้วว่าเจ้าน่ะใจดำ เป็นข้าที่ทำร้ายตัวเอง เซียวเอ๋อ เจ้าเคยถาม ข้าเคยถามเจ้าแล้วแต่เจ้าก็ไม่ยอมมากับข้า จากวันนั้นที่ซูอ๋องได้ช่วยเซียวเอ๋อ ในจนตอนนี้ เซียวเอ๋อก็รู้แล้วว่าชีวิตนี้จะไม่มีทางปฏิเสธได้ แต่ท่านอ๋อง เซียวเอ๋อ ข้าไม่เคยผลักไสเจ้าไปให้คนอื่นเลยนะ แต่ท่านพี่บอกว่าเจ้านำเรื่องด้ายแดงของข้ากับรุ่ยอ๋องไปกราบทูลฝ่าบาท ฝ่าบาทจึง เดิมทีท่านพ่อก็รับปากข้าแล้วว่าจะไปปฏิเสธงานแต่งกับท่านรุ่ยอ๋อง ซูเย่หรือ ที่แท้นางก็ทำเรื่องเลวร้ายอยู่เบื้องหลัง เซียวเอ๋อ เจ้าไม่ต้องไปเชื่อซูเย่ เรื่องด้ายแดงเป็นเพราะน้องสามจัดการ แต่เจ้าวางใจได้ ข้าจะไม่ให้เจ้าแต่งงานกับใครทั้งนั้น เสด็จพี่พูดอะไรออกไปนะ หืม คุณหนู คุณหนูรองมั่นกับข้า เสด็จพี่คงไม่ลืมหรอกนะ แต่ในใจของเซียวเอ๋อไม่ได้อยู่ที่เจ้า คิดว่าเจ้าคงจะรู้นะ ใจของนางไม่ได้อยู่ที่ข้าก็ไม่สำคัญ ที่สำคัญก็คือ ข้ากับนางเป็นคู่ฟ้าประทาน วาสนาที่ฟ้ากำหนด